มีคนทัก inbox เข้ามาถามเยอะมาก ไม่งั้นก็คอมเมนต์ถามเยอะมาก ว่ามันเป็นไปได้หรอ การที่เราทำนายหน้าออนไลน์ แล้วเราได้กำไรวันละ สามพัน วันละ ห้าพัน หรือวันละหมื่นนะคะ อย่างล่าสุดของโค้ชละอองทิพย์เองเดือนที่แล้วได้กำไรมาอยู่ที่ประมาณ หกแสนสามหมื่น กับอีก เก้าพัน อันนี้คือกำไรล้วนๆนะคะกำไรล้วนๆ โดยที่ไม่ได้แพ็คไม่ได้ส่งสินค้าไม่ได้มีสต็อกกองไว้บ้านนะคะ ที่โค้ชทำได้หรือหลายๆ คนที่เห็นเขาทำได้เนี่ยเขาไม่ใช่เข้ามาปุ๊บแล้วก็ทำได้ปั๊บเลยนะ แต่ว่าทำได้เพราะว่ามีความรู้ค่ะ ในการที่เราจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราไม่ได้ไม่ได้แบบเก่งมาก่อนเลยนะ แต่เราเข้าใจในสิ่งที่เราจะต้องทำก่อนหน้านั้นโค้ชเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีความรู้เลยค่ะนะคะ ไม่มีความรู้ในการทำออนไลน์ตกงานด้วย ที่สำคัญนะรถก็จะถูกยึดหนี้นอกระบบอีก ไหนจะค่าใช้จ่ายไหนจะพ่อจะแม่ที่เราต้องส่ง แล้วก็ไหนจะลูกเราอีก ทีนี้เราก็เลยแบบว่าโอ้ยมันต้องรอดนะ แล้วเราได้ไปเจอระบบเขาค่ะนะคะได้ไปเจอระบบเขาที่เขาบอกว่าไม่ต้องสต็อกสินค้า คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเอาความรู้อะไรมาเลยตอนนี้ ขอแค่อย่างเดียวคุณมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปไม่เกิน หกสิบห้า ปี ตามสคบคุ้มครอง เพราะว่าแอปของเขามีสคบคุ้มครองนะคะ ใครที่อยากเรียนก็พิมพ์ว่าพิมพ์มาว่าอยากเรียนได้ ที่แรกอ่ะเราเป็นคนหนึ่งที่เราอยากอยากรอดจากตรงนี้ ไม่ได้ต้องการที่จะมีเงินแบบกำไรเยอะขนาดนี้เลยนะนะคะ แค่วันละสามร้อย ห้าร้อย หกร้อยชีวิตเราคงจะดีขึ้นมากกว่านี้ แล้วพอเราไม่มีความรู้เราก็ทำเงินไม่ได้ แต่เขาอะสอนให้กับเราเขาเปิดโอกาสให้กับเราทุกๆคนเนี่ยได้ไปเรียนฟรีกับเขา โค้ชยังไม่ได้ตัดสินใจทำทันที แต่สิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือศึกษาข้อมูลก่อนนะคะ ศึกษาข้อมูลก่อนว่าเขาทำกันยังไงถึงสามารถเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้ ถ้าเขาสอนเราฟรีมันเป็นโอกาสของเรา เราพร้อมที่จะทำจะชอบงานนี้หรือไม่ชอบก็ช่าง เพราะว่าอะไรงานประจำเราก็ไม่ได้ชอบ แต่ถ้าเราทำแล้วมันมีชีวิตที่ดีขึ้นมีคนสอนเรา เราจะเรียนเราจะทำ ตั้งแต่ปีแรกนะคะโค้ชละอองทิพย์ก็สามารถเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้ตั้งแต่สี่เดือนแรกเลยนะ เราติดหนี้นอกระบบไว้ใช่ไหมคะ แล้วชีวิตเริ่มดีขึ้น มีคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ก็ได้หยุดทำงาน เรามีเงินเดือนให้ท่านจากการเป็นนายหน้าแอปช้อปปิ้ง มีมือถือแค่เครื่องเดียวอ่ะทุกคน อยู่ไหนก็ทำได้นะคะ อยู่กับลูกอยู่กับสามีอยู่กับพ่อกับแม่ เรียนออนไลน์สอนออนไลน์ แล้วมันสนุกนะคะ มันสนุกเพราะว่ามันมีหลายๆ คนที่เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำไปกับเราเนี่ย คอย support ซึ่งกันและกัน ตอนนี้เชื่อไหมว่ามีคนที่มาเจอโค้ชละอองที่ผ่านช่อง TikTok เขาทำกำไรเรือนล่าสุดได้ไปกำไรหนึ่ง หนึ่งแสนกับอีกแปดหมื่นบาท จากความรู้ที่เขาเรียนรู้ลงมือทำจากที่เขาสอนฟรี และโค้ชละอองทิพย์ได้แบ่งปันเทคนิคให้เขาไป เรารู้สึกมีความสุขว่าโอกาสจากตรงนี้มันไม่ควรมีแค่เรามีแค่กลุ่มกลุ่มเดียว แต่มันยังมีอีกหลายคนที่เฮ้ยมันมีด้วยเหรอวะ ระบบที่สามารถ ทำกำไรเท่าไหร่ก็ได้ แต่ต้องมีความรู้ แล้วมีคนสอนเราด้วยเหรอ มีด้วย แล้วไม่ต้องสต็อกสินค้าใช่ไหม ใช่นะคะ การเป็นนายหน้าแอปช้อปปิ้งเนี่ยเราไม่ได้ไปขายของให้กับคนนะคะ แต่เราทำหน้าที่ทำการตลาดสร้างยอดดาวน์โหลดให้เขา และเขาแบ่งกำไรมาให้จากลูกค้าที่ไปช้อปปิ้งเอง โดยที่เขาเนี่ยมีระบบขายของช่วยเราค่ะ มันเหมาะกับใครสำหรับโค้ช โค้ชเป็นคนหนึ่งที่ขายของไม่เก่ง ขอพูดตามตรงเลยขายของไม่เก่ง และเราคิดว่าการสร้างยอดดาวน์โหลดเนี่ย ถ้าเราเรียนรู้เราทำเป็น เราสามารถทำมาหากินจากมือถือแค่เครื่องเดียวได้ตลอดชีวิต ดังนั้นถ้าวันนี้เราสร้างยอดดาวน์โหลดเป็นเราก็ยังมีโอกาสทำกำไรวันหนึ่งวันละสามร้อยหกร้อยหรือเดือนหนึ่งเดือนละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นหรือหลักแสนต่อเดือนก็เป็นไปได้สำคัญที่สุดคือความรู้ค่ะทุกคนสำหรับใครที่บอกว่าสอนหน่อยค่ะอยากมีรายได้นะคะ เตรียมสมุดกับปากกา ความรู้สำคัญกว่าเงินค่ะ เตรียมสมุดกับปากกาไปดูทุกอย่าง ถ้าเราเคลียร์เรามั่นใจค่อยลงมือทำเพราะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบนายหน้า TikTok Shop แต่สำหรับโค้ชโค้ชชอบการเป็นนายหน้าแอปช้อปปิ้งเพราะเขามีระบบช่วยเราทุกอย่างนะคะ เตรียมสมุดกับปากกาเคลียร์เวลาว่างของตัวเอง สอง ชั่วโมง คอมเมนต์ไว้ไว้ก็ได้ค่ะ ว่าอยากเรียน หรือไปหน้าช่องโค้ชให้รายละเอียดอ่าหน้าช่อง TikTok โค้ชโค้ชให้รายละเอียดใต้รูปโปรไฟล์ทักมาว่าขอเรียนฟรีเดี๋ยวโค้ชละอองทิพย์จะส่งแหล่งเรียนให้ ศึกษาข้อมูลก่อนว่าเอกสารเขาครบหรือเปล่านำส่งภาษีให้จริงหรือเปล่าทุกอย่างเรียนก่อนนะคะ